เริ่มต้นใหม่ทุกวัน ศิลปะแห่งการสร้างนิสัยเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระหว่างก้าวพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่เราจะมานั่งคุยกันเรื่องการพัฒนาตัวเอง และการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ดิฉัน ลูน่าเกรซ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อที่ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ แต่คนหลายคนมักจะมองข้ามไป มันคือนิสัยเล็กๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันคือกุญแจที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ คุณเคยตั้งเป้าหมายไว้ยิ่งใหญ่ แล้วทำไม่สำเร็จบ้างไหม เช่น เริ่มออกกำลังกายทุกวัน แต่ทำได้ไม่กี่วันก็เลิก หรือบอกตัวเองว่าปีนี้จะอ่านหนังสือให้ได้ ยี่สิบ เล่ม แต่พอผ่านไปครึ่งปียังไม่ถึง สาม เล่มเลยด้วยซ้ำ อย่าเพิ่งรู้สึกแย่นะคะ เพราะจริงๆแล้วปัญหาเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราขี้เกียจหรือไม่มีวินัยเสมอไป แต่เกิดจากการที่เราเริ่มต้นใหญ่เกินไป จนร่างกายและสมองมันต่อต้านเอง แล้วถ้าดิฉันบอกว่าบางทีเราไม่ต้องเริ่มใหญ่เลยก็ได้ แต่ถ้าเริ่มเล็กๆอย่างถูกวิธี สุดท้ายมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนมากกว่า ประเด็นที่หนึ่งค่ะ ทำไมนิสัยเล็กๆถึงสำคัญ หลายคนอาจสงสัยว่าแค่ทำอะไรเล็กๆ มันจะเปลี่ยนอะไรได้จริงหรอ ฉันอยากให้คุณลองจินตนาการแบบนี้นะคะ ถ้าคุณลองปรับตัวเองขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังดูเหมือนน้อยมากเลยใช่ไหม แต่ถ้าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ครบหนึ่งปี คุณจะเก่งขึ้น ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น หรือมีความสุขขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบเจ็ด เท่าเลยทีเดียว นี่คือพลังของการสะสมเล็กๆค่ะ ดิฉันเคยอ่านหนังสือของ อ่า นักกีฬาระดับโลก เขาไม่ได้ฝึกหนักทุกวันตั้งแต่แรก แต่เขาเริ่มจากซ้อมวันละไม่กี่นาที ซ้ำๆกันไปเรื่อยๆ จนกล้ามเนื้อและจิตใจแข็งแรงขึ้น จากนั้นเขาก็ค่อยเพิ่มเวลา และสุดท้ายก็กลายเป็นแชมป์ที่ทุกคนยกย่อง มันเหมือนกับการหยอดกระปุก ถ้าคุณใส่เหรียญวันละเหรียญ สองเหรียญ เรียกแยกมันก็ดูเหมือนจะ อ่า น้อยจนแทบไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าถ้าคุณทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อีกไม่นานกระปุกนั้นก็เต็มจนคุณเองก็ยังตกใจว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่เรามีเงินเก็บเยอะขนาดนี้เลย ดังนั้นอย่ามองข้ามการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพราะมันคือเมล็ดเล็กๆ ที่จะงอกเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต ประเด็นที่สอง เทคนิค HabitStacking ทีนี้คุณอาจจะถามว่า แล้วเราจะเริ่มนิสัยเล็กๆ ยังไงดีล่ะ ดิฉันอยากจะแนะนำเทคนิคที่ชื่อว่า HabitStacking ค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายมาก แต่ได้ผลดีเกินคาด วิธีคือ เอานิสัยใหม่ที่เราอยากสร้าง ไปเชื่อมกับนิสัยที่เราทำอยู่แล้วทุกวัน เช่น ถ้าคุณอยากเริ่มฝึกหายใจสองนาที ให้ทำหลังแปรงฟันตอนเช้า ถ้าคุณอยากเริ่มอ่านหนังสือ อ่านหนึ่งหน้าหลังจากจิบกาแฟเช้า ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย ทำท่าสควอตหนึ่งครั้งหลังจากใส่รองเท้า พอเราเชื่อมพฤติกรรมใหม่เข้ากับสิ่งที่เราทำเป็นประจำ สมองจะไม่รู้สึกว่ากำลังเริ่มอะไรใหม่ แต่แค่ต่อพ่วงกิจกรรมเล็กๆเข้ามา มันเลยง่ายมากกว่า ดิฉันรู้สึกเพื่อนรู้จักเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เขาอยากฝึกสมาธิ แต่เคยลองนั่งทีละ ยี่สิบ นาทีแล้วท้อ เลยเปลี่ยนมานั่งสมาธิแค่ สาม นาที หลังจากวางแก้วกาแฟตอนเช้า ทำแบบนี้ทุกวัน สุดท้ายกลายเป็นนิสัยติดตัว ตอนนี้เขานั่งสมาธิได้เกือบครึ่งชั่วโมง โดยไม่รู้สึกฝืนเลยค่ะ นี่แหละค่ะ พลังของการต่อพ่วงนิสัย ประเด็นที่สาม จากตัวอย่างจริงที่เราเคยพบได้ยินมา ดิฉันอยากเล่าเรื่องจริงให้ฟัง นักเขียนชื่อดังคนหนึ่ง เริ่มต้นจากการบังคับตัวเองให้เขียนวันละ สองร้อย คำเท่านั้น ฟังดูเล็กมากเลยใช่ไหมคะ แค่ สองร้อย คำ ใครๆก็ทำได้ แต่เพราะเขาทำทุกวันแบบไม่ขาด ภายในหนึ่งปี เขามีต้นฉบับหนากว่า เจ็ดหมื่น คำ และมันกลายเป็นหนังสือขายดีที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล อีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาที่อยากมีสุขภาพดี แต่ไม่ชอบออกกำลังกายเลย เขาเลยเริ่มจากการเดินแค่วันละ ห้า นาที พอทำได้ต่อเนื่อง เขาค่อยๆเพิ่มเป็น สิบ นาที สิบห้า นาที จนตอนนี้กลายเป็นคนที่วิ่งมาราธอนได้แล้วค่ะ ทั้งสองเรื่องนี้บอกเราอย่างเดียวเลยว่า การเริ่มเล็กไม่ใช่เรื่องน่ากังวล ไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่หรือน่าอาย แต่มันคือทางลัดไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ประเด็นที่สี่ วิธีเริ่มต้นสร้างนิสัยเล็กๆของคุณเอง โอเคค่ะ มาถึงตอนนี้ ทีนี้คุณอยากจะรู้แล้วนะคะว่า ผมควรเริ่มยังไง หรือดิฉันควรเริ่มยังไงดีล่ะ นี่คือสี่ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถลองทำตามได้เลย หนึ่ง เลือกสิ่งที่สำคัญจริงๆ อย่าพยายามทำหลายอย่างพร้อมกัน เลือกมาสักหนึ่งอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันจะมีผลกับชีวิตมากที่สุด สอง ทำให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าอยากออกกำลังกาย ไม่ต้องเริ่มจาก สามสิบ นาที แต่เริ่มจาก หนึ่ง วิดพื้นก็ยังได้ ถ้าอ่านหนังสือ เริ่มจาก หนึ่ง หน้า ถ้าอยากเขียนบันทึก เริ่มจาก หนึ่ง ประโยค สาม เน้นต่อเนื่องไม่ใช่สมบูรณ์แบบ อย่าไปกังวลว่าจะต้องทำเยอะหรือทำดี แค่ทำให้ได้ทุกวันพอ สี่ ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ อาจจะเช็คถูกลงในสมุด ปรบมือให้ตัวเอง หรือพูดเบาๆว่า เก่งมาก วันนี้ฉันทำได้ดีมากเลย อะไรแบบนี้ จำไว้นะคะ สมองเราจะเชื่อมโยงการกระทำกับความรู้สึก ถ้าคุณทำแล้วรู้สึกดี คุณจะอยากทำต่อไปเอง โดยไม่ต้องบังคับ มาถึงตอนนี้ เรามาถึงคำถามแล้วก็แนวทางของคำตอบกัน คำถามที่หนึ่ง ถ้าบอกว่า ผมไม่มีเวลาเลย จะพัฒนาตัวเองยังไงล่ะ เริ่มจากหนึ่งนาทีเหมือนเดิมค่ะ คุณมีเวลาหนึ่งนาทีแน่นอน ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน คำถามต่อไป ทำยังไงจะไม่ให้เลิกกลางทาง อันนี้ก็เจอบ่อยมาก หาคนมาช่วยเป็นคู่บัดดี้ หรือจดบันทึกความคืบหน้าไว้ จะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณเริ่มก้าวและมาไกลแล้วต่อมา นิสัยเล็กๆมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรอ ใช่ค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สุดมันจะเกิดจากการสะสมเล็กๆทุกวันนั่นเอง สรุปแล้ววันนี้เราคุยหัวข้ออะไรกันมาบ้าง นิสัยเล็กๆสำคัญมาก เพราะสะสมไปมันก็เปลี่ยนชีวิตได้ เทคนิค HabitStacking คือเครื่องมือที่ทำให้นิสัยใหม่ติดง่าย เพื่อนๆสามารถลองลองนำไปใช้ได้เลย เรื่องราวจริงพิสูจน์แล้วว่าคนที่เริ่มเล็กสามารถไปได้ไกลกว่าที่คิด วิธีเริ่มคือ ง่ายๆ เลือกจากเริ่มหนึ่ง ทำให้เล็กก่อน ทำต่อเนื่อง และให้รางวัลตัวเอง ชมเชยตัวเอง จำไว้นะคะ การพัฒนาตัวเองไม่ใช่การแข่งกับใคร แต่คือการแข่งขันกับตัวเองเมื่อวานนี้ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ หวังว่าวันนี้ตอนนี้จะทำให้ทุกคนเห็นพลังของการเริ่มเล็กๆ และอยากลองเริ่มทำอะไรสักอย่างในชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็เขียนบอกกลับมาให้ดิฉันหน่อยว่า นิสัยเล็กๆที่คุณจะเริ่มคืออะไร